สวัสดีครับผมคนถือหมูนะครับวันนี้เนี่ยเราจะมา Jailbreak iOS เวอร์ชัน 8.4 ด้วย TaiG ครับ หลังจากที่ออกกันมาสดๆร้อนๆนะครับกับ iOS เวอร์ชัน 8.4 เนี่ยสำหรับพวกเราชาว Jailbreak เนี่ยก็สามารถที่จะ Jailbreak iOS เวอร์ชันล่าสุดตัวนี้ได้แล้วนะครับซึ่งแน่นอนครับกับ Jailbreak Tool ตัวเจ้าเก่านะครับคือ TaiG นั่นเองนะครับที่สามารถ Jailbreak iOS เวอร์ชันล่าสุดนี้ได้นะครับจริงๆแล้ว Tool ตัวนี้เนี่ยสามารถ Jailbreak ตั้งแต่เวอร์ชัน 8.3 แล้วแหละแต่ว่าพอ 8.4 มันออกมาปุ๊บเนี่ยเขายังไม่ได้ทันแก้บั๊กตัวนี้ก็เลยทำให้เรายังสามารถใช้ Tool ตัวเดิมเนี่ยในการ Jailbreak เวอร์ชันล่าสุดนี้ได้นะครับซึ่งก็จะสามารถ ครั้งล่าสุดที่เรา jail กันเนี่ยก็จะเป็นเวอร์ชัน 8.1.2 ป่ะ ก็คือจาก 8.1.2 จนถึง .4 เนี่ยก็มีอะไรเปลี่ยนแปลงมามากมายนะครับเราก็สามารถใช้ฟีเจอร์ใหม่ๆที่ทาง Apple เขาอัปเดตขึ้นมาแล้วก็ยังสามารถใช้ Tweak Jailbreak ต่างๆได้นะครับผม โอเคเรามาดูกันเลยว่าเราจะต้องเตรียมอะไรบ้างนะครับอย่างแรกก็คือต้องมี iTunes อยู่ติดเครื่องนะครับซึ่งคิดว่าหลายคนก็คงจะมีติดเครื่องไว้อยู่แล้วนะครับอันดับที่2ก็คือเป็น Jailbreak Tool TaiG ตัวนี้นั่นเองนะครับ เริ่มต้นจากการเสียบ iPhone เข้ากับคอมพิวเตอร์เพื่อเช็คครับว่าจะสามารถเชื่อมต่อกับ iTunes ได้หรือเปล่านะครับโดยให้เปิดเข้าไปที่ iTunes ครับแล้วก็ให้ดูที่ไอคอนด้านซ้ายบนนะครับว่ามีไอคอน iPhone หรือว่าเป็น iPad แล้วแต่ที่คุณจะเอามา jailbreak นะครับถ้าเกิดว่ามีนั่นก็หมายความว่าคุณสามารถเชื่อมต่อ เข้ากับ iTunes ตัวนี้ได้แล้วนะครับต่อไปให้เข้าไปที่ www.taig.com/en ครับก็เข้าไปดาวน์โหลดตัว TaiG 2 นะครับซึ่งปัจจุบันเป็นเวอร์ชัน 2.3 นะครับซึ่งก่อนหน้านี้ก็จะมีเวอร์ชันเก่าๆซึ่งเขาก็จะทำการแก้บั๊ก patch ไปเรื่อยๆนะครับซึ่งปัจจุบันผมคิดว่าน่าจะเสถียรพอประมาณแล้วก็เลยเริ่มมาทำคลิปให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับ หลังจากดาวน์โหลดมาก็แตกไฟล์เอาไว้ครับ ต่อมาเรากลับมาดูที่ iPhone ของเราครับโดยเราจะต้องเตรียมตัวกับ iPhone ของเราเนี่ย2อย่างหลักๆก็คือ 1 ต้องเข้าไปปิดไฟล์ใหม่ iPhone ครับเพื่อที่จะใช้ในการ jailbreak ครั้งนี้นะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือต้องเข้าไปปลดล็อกรหัสผ่านนะครับตัว passcode ต้องทำการปิด passcode ทั้งหมดนะครับเพื่อให้ jailbreak เนี่ยสามารถทำงานได้ลื่นไหลนั่นเองนะครับหลังจากเสร็จเรียบร้อย2ขั้นตอนนี้เราก็สามารถเริ่มต้น jailbreak กันได้เลยนะฮะโดยเข้าไปที่ TaiG ครับเมนูก็ทำการตรวจสอบว่าเราได้มีการ เตรียมพร้อมตัวเครื่อง iPhone เราแล้วหรือยังนะครับถ้าเกิดว่าเรียบร้อยเนี่ยเราก็จะสามารถ jailbreak ได้ทันทีนะครับตัวนี้ก็จะมีให้เราเลือกติดตั้ง Cydia เวอร์ชันล่าสุดนะครับเป็น 1.1.1.9 นะฮะแล้วก็ติดตั้ง 3K Assistant ซึ่งเป็นแอปจีนนะครับซึ่งใครอ่านจีนจะติดก็ได้แต่ผมอ่านไม่เป็นนะครับก็เลยเอาออกไปแล้วกันนะฮะก็กด start ปุ๊บก็จะใช้เวลาตรงนี้ประมาณแล้วแต่เครื่องนะครับบางเครื่องอาจจะนานหน่อยบางเครื่องก็ช้าหน่อยเร็วหน่อยก็แล้วแต่กันไปนะครับ หลังจากที่กด jailbreak ไปแล้วนะครับเราก็เพียงแต่ว่ารอให้มันขึ้นไปที่ 100% นะครับซึ่งระหว่างนี้เนี่ยก็จะมีการ restart เครื่องประมาณ 2-3 ครั้งนะครับ ก็ให้รอไปเรื่อยๆจนกว่า iPhone เราจะกลับเข้าสู่โหมดปกตินะครับแล้วก็ตรงหน้า jailbreak นี่จะขึ้นว่า jailbreak succeed นั่นเองนะครับ เรียบร้อยแล้วครับถ้าหากการ jailbreak เสร็จสมบูรณ์นะครับก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้นะครับ และเวลาที่เราเข้าไปใน iPhone เนี่ยก็จะมีไอคอน Cydia เพิ่มขึ้นมา ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม สำหรับใครที่เป็นมือใหม่นะครับสามารถเข้าไปดูคลิปสอนวิธีการใช้แอปพลิเคชันตัว Cydia ตัวนี้ได้จากลิงก์ตรงนี้เลยนะครับ ถ้าหากว่าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็อย่าลืม subscribe Channel คนถือหมูนะครับเพื่อจะไม่พลาดวิดีโอดีๆแบบนี้นะครับ ผมก็จะมี tweak มารีวิวกันอยู่เรื่อยๆนะครับผมก็ใครสนใจติดตามก็อย่าลืมกด subscribe ไว้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมคนถือหมูต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คราวหน้า สวัสดีครับ